ไก่กินไก่ต้องถอดกินปลาปลาก็ต้องถอด มกไม่ได้อุบาทเลยวัดน้อยแต่มกติ้น ก็ถอดไปงั้นเลยเว้ยแถวบ้านกูก็จะแรงกันถ้าเขาพระนูก็แรงว่าเพื่อก็ว่าพระพุทธอยู่รูพระเยซูอยู่บนโต๊ะกว่า อ๋อพระพุทธอยู่รู มึงมาเห็นรูโพรูใจกันในวัดพระก็หักพระแกนักเต็มไปแต่เม็ดไอ้นั่นเนี่ยพระพุทธอยู่รู และพระเยซูขึ้นไปทำเริ่มโต๊ะกว่าขึ้นไปใต้บ้าไปโบเราเลย มึงโรบเลยแต่โคลนี่กูเก้รถมากับอาจารย์รูมกับที่มานใต้ตำวีทีดี โรคไหวควาไปที่เรื่องตัวหนังสือที่ ดำเกี้ยนตัวเต้าตั้มพระเยซูตายเพื่อไถ่บาปท่าน เพราะฉะนั้นเคยเบิกหน้ายางไม่กี่ยางในโจไม่แควกไม่ควักกูลักไอ้ชาติ แล้วมากลัวบาปไม่กลัวไรพระเยซูแต่แล้ว พูดได้ตั้งเป้พูดแบบไหนนู่นแล้วทำใจสั้นแรงไรต้องเที่ยงนั้นไม่แก่เที่ยงบังเอิญว่าแรงปลอมกัน แรงปลอมกับเที่ยงบ่เหมือน ไอ้พูดหมากจ้านมาวะไอ้กินหมากกัน ไอ้กินมันกินให้ดีครับเคยว่าเลยไอ้นี่กินแล้วหกผ่านเต็มไปเสียหมดชาติไม่รู้จักคุณค่าของเขาไอ้นั่นผมไม่เที่ยง ไอ้หนุ่ยกินที่น้อยผ่านมันก็ไอ้เกี้ยมึงอาโรมังยุคนี้ยุคน้ำมันแพงข้าวแกงโอดอันเรียกว่ากูก้าวไปในลาดไปซื้อข้าวหอมมะลิบนโลตั้ง38 บาทแล้ว โอ้นี่ข้าวหอมมะลิโล38 บาทแล้วโล
จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมีย จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมียอร่อยจักทีกี่พันรอยจักทีกี่พันน้ำร่มเสือกันจังเปลียเปลียเปลียตัดยางมาหลายปีไม่รวยสักทีแล้วจะทำยังไง หน้ากาปลุกมันดังลุกขึ้นลึงลังและนอนอยู่ไม่ได้ชงกาแควและดำดำชงกาแควและดำดำหวนต้มจากคำแล้วคอยไป ตัดยางในตรงแถวฝนตกเสียแล้วจะทำยังไง ฝนตกพลำพลำต้นยางเปียกดำจะให้ตัดยังไงกลับไปบ้านไม่รอดีกลับไปบ้านไม่รอดีเอาเมียสักทีหลับบายใจโอ้ กันตัดยางไม่ได้ก็ลบไปตัดยุง เทวตาเกเลยใจดำเกินหยุดยางรักเจ้าเลยกล้วยเมื่อนี้ติดกองที่ ก็ตาเก ไม่กล้าใจคนเป็นลูกน้องพุทธตาเก อันจริงไม่เป็นลูกจ้างมั้งมันมาดูไม่บุนี้ ต่อได้เป็นลูกจ้างเนี่ยมันดูชึกเนี่ยนั่นเตาเกใจดำคนตกปลำปลำจะให้ตัดยังไง ต้นเปียกเปล็ดเปล็ดอย่าดีแม่เหยียดจะให้ตัดยังไงมายืนแจ้งด่าหน้าเหมือนผีมายืนแจ้งด่าหน้าเหมือนผีมันตามที่มีแก่ตายโอ้ ก็ตาแก ตาแก กูโอ้ตาแกกูเพื่อนี่โจติตุดโจติหยุดโจติตัดละเว้ยเดี๋ยวเคยตาแก แต่ว่าหยุดกระบอกมากูได้ไปเกียนซาไปรับปลาหมามาจากรถวะ ใจอียิกเราไว้ปลาหมาตัดกันเลยล่ะนั่น มึงตามมากูกลาดมาต้องตาแกยิกกลาดมาไม่กล้าจีมา ถ้าทำมันธนาคารทำมันแบงก์ก็หยิกพอได้คราด อันนี้ก็ตัดยางจัง อันนี้ตัดกล้องลุงวัดมาได้กูไปตัดกล้องพิดิษดาวจำปื้อเลย ยางโก้ไปนั่น นั่นไปบ้านยายอีตอนตัดกันจึกกูยังนั่นแต่กลัวได้หรอว่าหยิกวันหนึ่งเป็ดอ้นถ้าแกกูไม่กลัว โดยจากที่กี่พันต้วนตั้งขันนำจมกระจือ ยังกราดได้หรอก็ตาแกอีไปป้าประมาหมายตัดหยิกเรานึกว่ากูกราดตานั่น เต้าแกโดยจักจีกี่ปันต่างสวนเองกันแล้วเปรียบจะตายใจหยิกเราเอาประมาเต้าแกมามาแล้วมันน่าน้อยใจตายาเด้งเดี๋ยวจะดีว่าตายาเด้งเดี๋ยวจะดีว่าเหยียดแม่ปีนางาตรวนไหมโอ้ ร้อยกว่าป่ะอ๋อไม่ติดกราดได้มึงอย่ากูตา อ๋อแต่พี่ก็อยู่ดังไงตั้งเนี่ยเหมือนแต่กูบอกมึงแต่เดี๋ยวตักเต้นดังโอ้ ไม่ใจเป็นทำเต้นไม่ได้วะ ไม่ใจร้อยแต่เลยสู้ของกูไม่ใจได้ ของมึงไงร้อยของกูไม่ใจเล่นเก่งเต้นไม่ได้ ไอ้ไรก็ไม่ใจเล่นเก่งเต้นไม่ได้ ในเนื้อว่าเพื่อมึงฟังเลย ก็อยากแกงแลนแกงเลนตะกรองตามตัว ตั้งต้มตั้งกัวหาตัวไอ้ปอเต้าแกงเรามาก่อกวยติดกลางกลางแล้วหมกไงหนังกูในแดงแดงกับคนกลางบ้านไม่แหลงนั่งแกงและกินแต่ตรวนก็แรกแต่ว่าป้ามาไปเที่ยวยิกแลนริมดมริมแดนหาเลนดักตัวไม่ได้มาหยิกไม่ตันแลน
ที่ไหนมึงล่ะ ในโรงเรียนวัดนาควนลัง โลกผมเรียนอยู่อันเป็นนั่น ลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่นนั่งหนองบอนลูกตรงวัฒนธรรมเด็ก4 ปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น อ๋อเรียนดีโรงเรียนหน้าขวดลัง อ๋อโรงเรียนวัดนาควนลังนี่สุดยอดไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดีโรงเรียนวัดนาควนลังตอนนี้เป็นโรงเรียนในควัน โรงเรียนในควันคือพัฒนา ครูรับทั้งวัน เห็นว่าในควัน นั่นในควันคำ หลังที่8แล้วอ๋อทำไมนักเรียนไม่เข้าแถวเด็กลบไม่แล้ว ยังครูตั้งเกรงแล้ว ในเป้าเรือแล่แต่กว่าฟ้าไม่ใช่ตำราสอน ไอ้ร้อย ปุ๋ยไว้ซัด พอแล้ว ตกลงไปไหมกับ ไปรถมึงอะไร แต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้า3 วัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป ผมไล่เรื่องไว้รถกันนี้เว้ย มัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลย ได้มัดจำได้แล้วพี่ลงไปวันไหนครับ ไปวันนี้ อ๋อวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบ3 วันตามสัญญามัดจำ เจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากครับ ตัวเดียวถ้ากูแพ้แล้วรถคันนี้กูผ่อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา ก็โทษครับ ผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่หลวงได้ครับ ใช่แต่ลงมาจัดไม่ได้อะ พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปนี่ได้ ขนาดเจ็บพุงเยี่ยวยังเยี่ยวใส่รูท่อรถ ก็ก้อยปอมหมดแต่เด็ด ได้เรื่องกูแหละ ตกลงไปไม่ไป ไป แต่ทำไมมัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่ ปักผัว ไม่เกี่ยว ผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่า เปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มัดจำผมไม่ไป น้ำเกี่ยวร้อยกัน ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใคร คนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านพลู นี่ครับ ไอ้บ่าวอันว่าไปส่งมันโลตัสที่เอาตอนไหน ผมว่าผมไปโลตัสผมก็ 200 ขาดทุนตั้ง 3,900 ซอย มันไปโลตัสภูเก็ตนู้น โอ้
สัจจังเวงอมตะวาจาจิตกำประกิจซ่อนไว้ หนุ่ยนามีไปไหน สุขีสังมัสสาวาจาใจจารึกในดวงจิต ไปชั่วนิจนิรันดร์ นี่แหละกว่าใจเด็ดสัก นายหนูนุ้ย นายเท่ง นายสะโม วัดท่าทองเราโลกเป็นวัดเล็กๆ โบสถ์ก็ไม่ใหญ่ ศาลาการเปรียญก็ยังไม่ได้เปลี่ยนหลังคา กุฏิพระเณรแต่วัดนี้ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ เป็นวัดที่ห่างไกลจากความเจริญ แต่ถึงแม้นวัดเราไม่ได้เจริญทางด้านวัตถุก็จริง กลับเจริญทางด้านจิตใจก็มาทดแทน 8 ค่ำ 15 ค่ำโรงธรรมนี้เต็มไปเต็ม ญาติธรรมสาธุชนที่หลั่งไหลกันมามากมาย คลักคลักจังหู้จังหัน มารวมกิจกรรมทางศาสนา มาฟังพระแสดงธรรม สร้างขวัญและกำลังใจกับพ่อหลวง ซึ่งทำหน้าที่เป็นทายาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เอาธรรมะของพระพุทธองค์ไปให้พี่น้องประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ทีนี้ศาสนาพุทธเราโลกเป็นศาสนาที่ทันสมัยอยู่เสมอ ไซแกพ่อหลวงบอกว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ทันสมัยอยู่เสมอ เพราะศาสนาพุทธเราโลก ตั้งแต่ พ.ศ. 1 จนถึงปัจจุบัน พ.ศ. 2555 ธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่พันพรือก็ยังอยู่พันนั้น ไม่เคยเพิ่ม ไม่เคยลด ไม่เคยเปลี่ยน นี่แสดงให้เห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงมองการไกล ว่าโลกนี้ต่อไปคนมันต้องมากขึ้นเปื้อ เมื่อคนมากปัญหามันก็ต้องมากตาม ต้องแย่งกันกิน ต้องแย่งกันอยู่ ต้องแย่งกันสมรู้ ถ้าไม่มีธรรมะเข้ามาช่วยในการดำรงชีวิต มันก็เกิดความสับสนวุ่นวาย หาความสงบสุขไม่ได้ ธรรมะคืออะไรล่ะลูก พระพุทธเจ้าสอนง่ายๆ เข้าใจไม่ยาก ธรรมะก็คือหน้าที่ หน้าที่ก็คือธรรมะ คนไหนรู้จักธรรมะ คนนั้นก็รู้จักหน้าที่ คนไหนรับผิดชอบต่อหน้าที่ คนนั้นก็มีธรรมะ หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ บ้านเมืองเราที่มันเกิดความสับสนวุ่นวาย หาความสงบสุขไม่ได้ เพราะคนไม่รู้จักหน้าที่ตัวเอง ผู้ใหญ่ถ้าไม่รู้หน้าที่ผู้ใหญ่ทำไมล่ะ อย่าหวังหรอกว่าหมู่บ้านนั้นที่เจริญ กำนันก็เช่นกัน ถ้าไม่รู้หน้าที่กำนันทำไมล่ะ ยากตำบลนั้นจะพัฒนา ฉันใดก็ฉันนั้น ผู้นำประเทศก็เช่นกัน ถ้าไม่รู้หน้าที่ผู้นำประเทศนั้นคืออะไร บ้านเมืองก็หามีความสงบสุข